ครบรอบ สาม ปีแล้ว ChatGPT จุดพลิกผันตลาดหุ้นโลก ChatGPT ครบรอบ สาม ปีแล้ว และนี่ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่คือจุดเปลี่ยนตลาดทุนโลกที่ทำให้หุ้น เอ ไอ กลับมาระเบิดแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ย้อนไปก่อนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ตลาดหุ้นพังหนัก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นเทคยักษ์ด้าน เอ ไอ อย่าง NVIDIA Meta Palantir ร่วงเฉียด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บรรยากาศการลงทุนตอนนั้นมืดสุดในรอบ สิบสี่ ปี นับตั้งแต่วิกฤตปี สองพันแปด แต่หลังจาก ChatGPT เปิดตัว ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ครั้งแรกที่ เอ ไอ เข้าถึงง่าย ใช้ได้จริงสำหรับทุกคน ผลลัพธ์คือความเชื่อมั่นกลับมาแบบสายฟ้าฟาด และกลายเป็นจุดเริ่มต้น AI Boom ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ตลาดหุ้น ราคาหุ้น เอ ไอ พุ่งกระฉูด บริษัทที่ใช้ เอ ไอ โตแบบก้าวกระโดด ส่วนบริษัทที่ตามไม่ทันก็ถูกทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่น OpenAI จากบริษัทมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ ก่อนเปิดตัว ChatGPT วันนี้พุ่งไปถึง ห้าแสนล้านดอลลาร์ เรียกได้ว่าโตขึ้นอย่างมหาศาลเลยทีเดียว การครบรอบ สาม ปีของ ChatGPT นี้จึงไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลอง แต่คือการย้ำว่า เอ ไอ กลายเป็นพลังขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจโลกไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ